ก็คงมีความหมายอะไรบางอย่างที่ในเชิงที่เป็นทางบวกด้วยไหมคะ มันถึงทำให้คนเราพยายามเหลือเกินนะคะ ลงทุนกันขนาดนั้นเพื่อจะพิสูจน์ไอ้ความเป็นพรหมจรรย์ของตัวเองเนี่ยค่ะ
ผมคิดว่ามีทั้งบวกและลบนะครับ อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ไปนิดหนึ่งก็คือว่าเป็นการควบคุมพฤติกรรมของผู้หญิง แต่ว่าไม่เป็นธรรมเพราะควบคุมข้างเดียว
ข้างเดียว
ที่ไม่ให้
standard ข้างเดียว
ไม่ให้ไปสัมพันธ์กับคนอื่น เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผมทราบมาว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะหวนกลับมาเพราะกลัวเรื่องเอดส์ อยากจะสร้างความเชื่ออันนี้อยู่เหมือนกันเรื่องพรหมจรรย์แต่ถ้าสร้างทั้งสองข้างได้จะดี
อ๋ออเมริกากำลังกลับมาเหรอ
กำลังจะกลับมา
ใช่
เพราะว่าเขาพยายามพูดกันว่าใช่ไหมครับคุณหมอ
ให้รักนวลสงวนตัว
ให้รักนวลสงวนตัวเพิ่มมากขึ้น
กลับมาอีก
อันนั้นอาจจะ
โอ้โหซึ่งคนละนะอาจารย์ก็เคยไปเรียนที่อเมริกามันคนละเรื่องกันเลยนะฮะกับยุคนั้น
ครับ คราวนี้ข้อเสียมีอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าการเชื่อเรื่องพรหมจรรย์จะเป็นข้อดีทั้งหมด
เสียเฉพาะผู้หญิงหรือทั้งผู้หญิงผู้ชาย
เสียผู้หญิง
เสียยังไงครับ
เพราะว่าอย่างนี้ครับ พอเราคิดว่าพรหมจรรย์เนี่ยมันมีค่า ผู้ชายไทยเนี่ยกลับมีคนส่วนหนึ่งชอบล่าพรหมจรรย์ ไปล่าพรหมจรรย์และภูมิใจบอกเพื่อนว่าเฮ้ยกูฟันมาแล้วอ่ะ
แล้ว
คนนั้นน่ะกูฟันมาแล้ว <laughs> อย่างนี้เป็นต้น และภูมิใจมากเลยว่าฟันเขาเนี่ยเขาซิงซิงเลย
โดยที่ไม่ใช้ protection อาจารย์ก็
อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าชอบไปล่าพรหมจรรย์ ไป
ก็เลยกลายเป็นการสร้างค่านิยมผิดๆ
เป็นค่านิยมของผู้ชายที่ double standard ยิ่งกว่านั้นนะครับ มีงานศึกษาของอาจารย์สุริมาน อาจารย์สุริมานตอนสมัยทำวิทยานิพนธ์ปริญญาโท ได้ ปลอมตัวเองเป็นหมอนวด ไปอยู่ในโรงอาบอบนวดแห่งหนึ่ง
อย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลย แล้วก็เข้าไปอยู่ในตู้ด้วยเพื่อที่จะให้เพื่อนที่เป็นหมอนวดด้วยกันเนี่ยเล่าของจริงให้ฟังทั้งหมด ตามไปที่บ้าน อยู่หลายหลายกรณีแล้วเอามาเขียน list ออกมา ว่าแต่ละคนนั้นผ่านอะไรมาอย่างไร กว่าจะมาเป็นหมอนวดต้องผ่านกระบวนการอย่างไร ผมอ่านงานของเธอนั้นผมพบว่าหลายต่อหลายคนนั้นมีเหมือนกันอยู่อันหนึ่ง ก็คือว่า แทบทุกรายที่เธอเขียนออกมานั้นเนี่ย เคยเชื่อในเรื่องพรหมจรรย์แต่ถูกล่าพรหมจรรย์มาแล้วจากเพื่อนชายหรือจากแฟน ล่าพรหมจรรย์มา แล้วเมื่อล่าพรหมจรรย์มาแล้วเนี่ยนะครับ ตัวเองก็เชื่อว่าตัวเองนั้นไม่บริสุทธิ์อีกต่อไป
โอ
ฉัน้เสียแล้ว ฉันเป็นผ้าดำแล้วไม่ใช่ผ้าขาวคำพูดที่ quote unquote ที่เขาพูดบอกเนี่ยก็คือเขาไม่ใช่ผ้าขาวอีกต่อไป เขาดำเสียแล้ว
ก็เลยมี low self esteem ก็คือมีความรู้สึกที่ไม่ดีกับตัวเองแล้วก็เลย
ใช่แล้วยิ่งกว่านั้นอีก พอเจอปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาอะไรที่บีบคั้น
ประชด
เขาก็เลยคิดว่า มันผ่านประตูไปแล้ว เราไม่สามารถจะกลับมาเป็นผู้บริสุทธิ์ได้
ไหนๆเปื้อนแล้ว
ไหนๆเปื้อนแล้ว แล้วก็ไม่เห็นเสียหายที่จะโดนอีกสักคนสองคน แล้วพอได้เงินด้วยมันมีปัญหาเศรษฐกิจรุมเร้าอยู่ ไปแล้วก็ไปเลย อันนี้ มันก็มีทั้งข้อดีและข้อไม่ดี เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสังคมต้องฉลาดพอสมควรที่จะใช้ข้อดีให้เป็นประโยชน์ ขณะเดียวกันผู้ชายจะต้องไม่เอาเปรียบผู้หญิงในการล่าพรหมจรรย์ตรงนี้ด้วยครับ